แม่เห็นหยังอ่ะ
เห็นไหมอ่ะ เห็นไหมอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวขาตาหัก
เดี๋ยวขาตาหัก
ขาตาหักดูหลังสินะ
เอาเอาเอาไม่กัดผ้าเด้อ
รู้ละใครทำอย่างเงี้ย
ที่นอนน้องเด้อลูก
ที่นอนตัวเอง
นี่เดี๋ยวนี้ไม่เข้ากรงแล้วเหรอ
คือมันเข้ากรงแล้วเนี่ย
ตาเอ๋ นี่แกไม่อยากเข้ากรงไงคิดเห็นสมัยแต่ก่อนเนาะ ตอนยายเอามาใหม่ๆเนาะ ตอนที่ยายเก็บมาเนาะ <laughs> พุงโลโลก้นรีบๆเป็นตะบันใหญ่พะโล
ไม่ว่าจะไม่โต
ยังหลอดมาเท่าคู่มือนี่เนาะ แต่ก่อนมันก็สีเข้มถ้อยโอ้เด้อ ทำไมเดี๋ยวนี้ทำไมขนขนสีเหมือนทรายเลยลูก น้องดิกก็เป็นคนสวยที่เวียนนะ <laughs> หน้ากันน้อยๆข้อก็ตันๆแต่ก่อนพุ่งโลโลก้นรีบๆบ่มีอันจะกินบ่ลูกไปเก็บกินปลาอยู่อันน้ำห้วยน้ำหนองบ่
หน้าน้อย
ฮะไปเก็บกินปลาอยู่น้ำแม่น้ำมูลโอ้อีหลีซะบ่ลูกโอ้ย แต่ก่อนไปเก็บกินปลาน้ำห้วยน้ำหนอง
นั่นแหละมันเคยกินปลาเน่าปลาอะไรเนาะ
เออ
พอออกไป
หากินตามข้างถนน
ออกไปได้เราไปเกือบปลาเน่านะ
พ่อบอกว่าพ่อจะไปเอามาอีกตัวหนึ่งไง ตัวเหมือนนีดิกนี่ ที่อยู่แถวท่ากกแหน แต่ทีนี้พ่อว่าแม่เอามาก่อน แสดงว่าตัวนั้นไม่มีบุญ <laughs> ไปเอาแม่ดิกมาก่อนก็เลยบ่ได้มาจำนะน้องคนนั้นพ่อก็ยังเอาเขาไปให้คู่มือเลย พ่อบอกว่าพ่อเอาข้าวให้มันทุกวันมันวิ่งลัดทุกวันเลย ใช่ไอ้ตัวเตี้ยๆตัวนั้นบ่ สีเหมือนกันนี่แหละ
ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเมีย เอา
ทำหมันมันไหมนะ
พี่แว่นเป็นนั่งรอตาตาแล้ว ฮึ ตาตาที่ไหนอะลูก พ่อไอโอมา ก็มันมาเนาะ แว่น <laughs> แว่นทีละตัวการเลย ใครมาลูก ใครมา อ๋อเข้าไปโน่นแล้วโอ้ไปฉี่ทับของน้องเหรอลูก ปะ เดี๋ยวตาตาก็มาปะ ปะปะมานั่งเป่าพัดลมลูกไปโอ้ท่าอะไรของหนูก็ไม่รู้ โอ้มาลูกเขาหนีแล้ว มาไม่ดิกไม่ดิกมาไม่ดิกมาหงายท้องโชว์หน่อยลูกมา แม่ดิกมาถึงแล้วก็แม่ดิกก็ต้องมาหงายท้องโชว์เดินตามเป็นก้นตามก้นเป็นแถวเลย มามา โอ้ครับ โอ้ครับมา ตอนนี้กำแพงก็ก่อเสร็จแล้วนะครับ เหลือฉาบนะครับ อ่ะพี่ตัง พี่ตังกิ้งเกือกอะไรเนี่ย ตังกับขั้นหลังอะตังกับที่เก่าน้อยนึง <laughs> อันไหน อันไหนเรียกน้องมาเล่นด้วยเร็วๆ เรียกแว่นมาเล่นด้วยเร็วๆ เออแว่นว่าแว่น เรียกโอมาเร็ว โอ้โอไปฉี่ทับของหนูแล้ว เรียกน้องมาหน่อยเร็ว นานน้องมาแล้ว พี่ตังเรียกโอ้เหรอ โอ้มาแล้วเหรอพี่ตังล่ะ มาเล่นกันดิพี่ตังอะ ตังชอบเล่นกับพี่โอ ที่เล่นกับโอ้อะเล่นเบาๆอ่ะ เล่นกับพี่แว่นอ่ะ ชวบเอาชวบเอา เรียกแว่นมาเล่นด้วยลูก เรียกแว่นมาเล่นหน่อยไป ยายเรียกเอาไอโอหน่อย หัวก็แหลมแหลม หูก็แหลมแหลม ไปเดิน เดินเป่าพัดลมกับยาย เอาไปด่าแม่เห็นอย่างวันนี้ พี่ตังพี่ตัง
พี่โอจะกินอะไรพี่โอไม่อิ่มหรอก
โอ้ไม่อิ่มเหรอ โอ้มัน มันยังไม่อิ่มเหรอแม่เหรอ
เราจะเปิ้ล
ไข่ก็กินไป ไข่ก็กินครึ่งลูก คนละครึ่งลูก
อ้าว ลืมเช็ดถูเปียก
ลืมทิชชู่เปียกหนูล่ะ ดูเท้าตรงฝั่งโน้นนี่หมู เมื่อเช้าน่ะมันมีเลือดออก มันไม่ให้เขาจับ มันกลัวเขาทำร้ายร่างกายมัน <laughs> มัน
ตรงไหน ตรงไหน
มันย่านต้องคอยอุ้มมันไหม
ตรงไหน
ฝั่งนี้มั้ง เออ ฝั่งนี้แหละ ใต้ๆข้างล่าง มันเป็นเหมือนกับมีรอยแทะเหมือนเหยียบตะปู
นี่เหรอ
เออ
โอ้แห้งแล้ว โอ้
หืม
รอไปต่างตัว
ที่อย่างนี้เล่นกับแม่ดีแท้นอ โอ้ก็ชอบเล่นกับแม่ไม่โอ้ไม่ชอบเล่นกับป๊าป๊าล่ะ ป๊าป๊าชอบแกล้งโอ้ล่ะ โอ้ก็เลยไม่อยากเล่นด้วยล่ะ ฮะ
มะม่วงหล่น
มะม่วงหล่นเหรอ
ดูดูเอาเลย
มะม่วงหล่นเหรอ โอ้มาเอาไปให้ยายเดี๋ยวลูก มะม่วงเน่านี่ ป๊าป๊าจับได้ไหมโอ้ พ่อป๊าป๊าจับได้ไหม จับหน่อยนะ จุ๊บจุ๊บหน่อยขอจุ๊บจุ๊บหน่อยได้ไหม โอ้ก็จะกัดมือป๊าป๊าขาดเลยเหรอ โอ้ไม่ชอบป๊าป๊าเหรอ <laughs> ค่อนเขียวค่อนเขียว ไหนดูเท้าก่อนลูก นี่นี่นี่ตรงนี้มันเป็นเลือดนี่จับมันด้วยหน่อย นี่นี่ อะไรลูก พี่แว่นไปนั่งรอใคร แว่นขา แว่นมานั่งรอตาตา ตาตายังไม่กลับเข้าบ้านนะครับ ตาตาเดินไปบ้านคุณย่าลูก เดี๋ยวตาตาก็มาค่ะ เดี๋ยวตาตาก็มาค่ะลูก หึ พี่ตังมาหาแล้วนะ โอ้จะเป็นปอนคักปอนเนี่ย เดี๋ยวตาตาก็มาแล้ว นะพี่ตังนะ ใช่ไหมพี่ตัง โอ้ รอตาตาเหรอลูก นั่นไงตาตามาแล้ว เดี๋ยวตาตาก็มาถึงแล้ว ไม่ใช่ ตาตายังไม่มา พี่ตังก็นอน แม่ดิกอะทำอะไรแม่ดิกอะ เล่นกับลูกน้อยก็ก็เดินตามก้นอยู่
ทำไมไม่เอามานอนตรงนี้ใต้พัดลม
อืมเอามามานอนที่เดิมนี่
เหรอ
ใกล้พัดลม
ตรงนั้นมันยิ่งร้อนแรง ไง
โอ้ โอ้ก็ยังจะ นอนอยู่เนอะโอ้เออเออตัว โอ้แม่แกล้งโอ้เหรอจะโอ้กัดนิ้วขาดเลยเนี่ย กันนั้นซ่อนเมียเป็น นอนลงไปนอนตันที่นอนพี่แว่นเดี๋ยวพี่แว่นมาล่ะ
ไปทางสูง
นี่เอามาของแม่ดิกนี่จะไม่มีปัญหากันเอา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  แม่จะเอาของโอ้ไปไม่ได้แล้วโอ้จะนอนเนอะ
ไม่ได้แล้วหนักกระโดดไม่ได้
เอาหันมาทางพี่ เอาละบัดนี้เอาละบัดนี้ อ่าแว่นนะแล้วตาตามาแล้ว แว่นก็รอข้าวก้อนหินให้ละบัด ข้าวก้อนหินให้ โอ้ย ข้าเป็นหยังก้อนหินนั่น นั่นนั่นนั่นไปทำให้น้องแล้วลูก เอาเอาก้อนหินออก